ไปลองมึงเลยพี่น้อง ตัวนี้เป็นรถปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พันสองร้อย ชั่วโมงนะครับผมอ่า พันสอง ชั่วโมง อ่าราคาเงินสดจากที่ว่าเซลล์รักลงไว้นะครับผมราคาเงินสดอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นแปดพัน แต่ว่าตอนนี้ลดแล้วนะครับผมอ่าลดแล้วนะครับเซลล์รักลดให้ สองหมื่น เหลือเพียง เก้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับตอนนี้นะครับผม เก้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ดาวน์มาแพงพี่น้องนะครับ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับผ่อนหกปีนะครับผม ผู้ใดมัก ผู้ใดมักจวดมักจาดนะครับผู้ใดมักล่องนะครับขอมาล่องเบิ่งกันได้เลยนะครับ ผ่อนหกปีนะครับผม ตัวนี้ผ่อนหกปีนะครับงวดน้อยเดือนละ สามพัน นะครับผมงวดใหญ่อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบ บาทนะครับหรือว่าลูกค้าท่านใดสนใจแบบผ่อนเป็นรายเดือนหรือว่ารายหกเดือนก็สามารถ สอบถามรายละเอียดนะครับโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดนะไอเซลล์รักได้นะครับผมเบอร์โทรศัพท์เซลล์รักอะศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสาม แปดหกแปดหนึ่งนะครับถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้เซลล์รักขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ สต็อปแล้ววะ